หยิบมา อ้าว
เอาดิ
แม็กงงแม็กงงอะไรวะ
ขออนุญาตนะคะ
เอ้ามันมาไงวะ
<chuckles>
เฮ้ย มันเจ๋งปะ
ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตเปิดฝาเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอโทษนะคะ ระวังร้อนนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณ
มันพูดได้ด้วยเหรอ โอ้โหเหมือนอะไรนะที่น้องบีมไปดูเหรอ ใช่ป่ะ เออ
ขอโทษนะคะ ของคุณผู้หญิงรับเติมเลยไหม ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ทำไมมันเจ๋ง
เออ
<chuckles>
ขอบคุณครับ
เหมือนที่บิ๊กซีสองป่ะล่ะ
ได้เลย
ไม่ถนัด
อืม
พ่อแม่ใส่ไข่บ้าง
เกาหลีอ่ะ เกาหลีสุดๆอ่ะ
พ่อแม่ใส่ไข่บ้าง
อ่าก็
อ่าน
เอาเลย
<chuckles> เอาแม็กใส่
เอานี่ไป
ตัวกินเป็ด <chuckles> ตัวกินเป็ด
ใครกินกันหมดไหมลูก
อยากกินไก่อร่อย
แม่ต้องใส่
พ่อ
จานจานแล้วมั้ง
ครับ
ปลาปลา
อ่า
เอียงเอียงมางี้เอียงมางี้
กุ้ง
พ่อเดี๋ยว
ใครใครสั่ง
แม่สั่งกุ้ง
อันนี้ของหนู เอาไหม
เฮ้ยค่อยๆดีครับเดี๋ยวกระเด็นใส่
อันนี้ของพี่ใส่ให้พี่หน่อย
ไงมากินห่อสลายอย่างนี้
โอ้ my god
แม่ก็กินแป้งจีนะ
<chuckles> แม่แม่เป็นพวก
เอาวางไว้วางไว้ก่อนอ่ะถือ
อันนี้คืออะไร
เสี่ยงจี
เจียวจีเหรอ
อืม
อันนี้คิดว่าใช้ช้อนดีกว่า
ค่อยๆใส่เด้อ อืม
มิ้งช่วยน้องใส่ลูก
โอ้ย
หมดแล้วมั้งเอามา
ตับเอาไว้ใส่ทีหลังก็ได้ ลวก
มีความตั้งใจมาก
อ่ะ
กินมากกินมาก
ไว้ลวกไว้ลวก
กินไก่เอ้ยกินเป็ด
หมดแล้วเหรอ
ก็เหลือตับแค่นั้น
อ๋อมันมีหมูชุดด้วยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็มา
อ๋อหมูสไลด์เป็นชุดอะนะ
อืม
ตอนนั้นแม่ สั่งมาม่าด้วยไม่ใส่
แม่กินดีกว่าเดี๋ยวพี่แย่งกินหมด
ยังไม่กินเลยแม็กอะ
ไม่เอานะ เอาจารย์มาเอ้ยถ้วยมา อ๋อ
พ่อคะ
เอาช้อน ครับ
แม่อยากกินกุ้งแกง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
พ่อ
ครับ
ปลาว่ายกันเต็มเลย
ปลาว่ายกันเต็มหมด
แม็กจะลืมไหมเนี่ย
แม่คนปลาทำไม ปลามันว่ายกันอยู่ เฮ้ยแม่ ลูกปลาว่ายดีกว่า
ใส่เพิ่มเปล่าไหม